ไม่ไปด้วยหรอก ไม่ไปด้วยหรอก ไม่เคยลงเลยว่ะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ตื่นตัวทำไม ตื่นตัวทำไมอะ ปกติ
ได้ปืนแล้ว
โอ้ยโฆษณาเนี่ยจะกิฟ โฆษณาต้องเข้าแล้วเนี่ย โฆษณารอบบ้าน
สับบาเลตดีกว่าสับทำไม
กิลกูดาวอยู่ กิลกูดาวอยู่
มาละ เนี่ยเนี่ยบาเลตก็มา สับบาเลตก็มา
เอาลูกซองอีกแล้วอ่ะ กูฟ้านี่ของกูจริงๆเลย
บอทฟูดิ เจอละ เฮ้ยคนนะเนี่ย
Double kill.
ไม่เล่นกับบาเลตแล้ว
บาตาเรตไม่ใช่เหรอ ตกโนนจะเก็บหรือ
ไปตรงนั้น
จะไปเข้าห้องน้ำเหรอ
Hitless mission accepted.
ไปตรงนั้น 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 ไปตรงนั้น
ที่นี่มีสลิง
นี่มันรู้อ่ะ ขอบคุณนะ
Triple kill.
ขอบคุณนะ ที่เปิดตาล่าให้ บนต้นไม้ก็มี เฮ้ย ใครมาลาดวะ เฮ้ย มีคน ไม่ได้ละ เราต้องเล่นแบบจริงจังละ
skill cooldown อยู่
Team Wipeout.
ไอ้นี่แน่นอนที่มันมาลัด เชฟ เชฟ ไปโหนสลิง
ผมจะช่วยเราจัดให้ผมจะจัดให้ครับ ชู ชูไฟนี่มารอนะครับ นี่มารอนะ
ปืน
นี่มารอนี่มารอนะครับ
Team Wipeout.
มอมี่
<laughs>
ตายแน่เลยว่ะ
มึงอย่ามามึงอย่ามาเลาะนะคะ
กิล cooldown อยู่
เจอแล้วเจอแล้ว
Unstoppable! Rampage!
ตายตายตาย
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ใครบอก เฮ้ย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 เอาดิเอาดิ
ช่วยด้วย
เอาเอา เอาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
ตรงเนี้ย ชุบเร็วเร็วชุบชุบ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ชุบกู
ไม่ดูไม่ดูไม่
ชุบกู
ทำยังไงก่อน
ชุบกูเร็วเร็วชุบกู เร็ว
ขอบคุณนะเก็บของตรงนี้
โอ้ยาหาย
ดาวอยู่นี่
ของอยู่นี่ กิล cooldown อยู่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
Hitless mission accepted.
กิล cooldown อยู่ กิล cooldown พบศัตรูแล้ว